ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามนะคะ ความคืบหน้าอาการป่วยของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เมื่อวานนี้ค่ะแพทย์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็ขอให้นายกเนี่ยนอนโรงพยาบาลก่อนหนึ่งคืนนะคะเพื่อตรวจดูอาการที่มือข้างขวา เพราะว่ามีอาการบวมก่อนหน้านี้นะคะ จากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าท่านนายกป่วยจากการอักเสบของมือขวา ไม่ใช่เป็นโรคเกาต์เทียมอย่างที่หลายๆคนสงสัยกันค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพลตรีธำรงโรจน์เต็มอุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเปิดเผยว่าแพทย์ให้ยาปฏิชีวนะและตรวจคลื่นแม่เหล็กที่ข้อมือข้างขวาของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วพบว่ามีน้ำเหลืองขังอยู่ในมือก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มือบวมมากนะคะถ้าหากว่าปล่อยไว้เนี่ยอาจจะติดเชื้อได้เบื้องต้นแพทย์จึงได้ทำการระบายน้ำเหลืองที่ติดเชื้อออกและนำไปตรวจในห้องปฏิบัติการซึ่งอาการดังกล่าวค่ะมาจากอาการอักเสบของมือซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุแต่ว่าแพทย์ยืนยันค่ะว่าไม่ใช่โรคเกาต์เทียมแน่นอนและคาดว่าจะกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้ภายใน สองถึงสาม วันนี้ไปฟังเสียงผอ.โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ
ทีมแพทย์ก็เกรงว่าจะเป็นการอักเสบติดเชื้อนะครับน้ำเหลืองนั้นมีการอักเสบติดเชื้อ ถ้าปล่อยไว้นานอาจจะเป็นหนองได้ครับก็เลยตัดสินใจทำหัตถการเล็กๆนะครับคือเปิดแผลที่มือท่านนะครับเพื่อระบายเอาน้ำเหลืองที่อักเสบติดเชื้อออกนะครับ หลังจากนั้น ก็ทำการ เย็บแผลนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับขณะนี้อาการท่านเป็นปกติดีนะครับ ทีมแพทย์ก็แนะนำให้ท่าน ใช้มือให้น้อยลงในช่วงนี้ครับ ไม่ครับท่านท่านท่านสบายดีนะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าท่านนายกทำงานหนักนะคะลงพื้นที่หนักช่วงนี้ใช้มือก็เยอะหน่อยเนาะก็เลยเกิดอาการอักเสบขึ้นแต่ว่าหลายคนเขาก็มองไงคะว่าเอ๊ะคืออาการมือบวมเนี่ยมันคล้ายนิ้วล็อกแล้วก็กำมือไม่ได้ทั้งหมดอาจจะเป็นเกาต์เทียมสรุปว่าไม่ใช่นะคุณผู้ชมทีนี้อาการโดยรวมของท่านนายกรัฐมนตรีตอนนี้ร่างกายยังแข็งแรงอารมณ์ดีค่ะรับประทานอาหารได้แบบปกติเลยไม่มีอาการแทรกซ้อนแต่ว่าคุณหมอหรือว่าแพทย์เนี่ยยังคงงดไม่ให้เข้าเยี่ยมนะคะเพื่อให้ท่านนายกได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ฝากขอบคุณสื่อมวลชนและประชาชนที่เป็นห่วงด้วยค่ะ
ก็ขอให้หายเร็วๆแล้วกันนะคะ จะได้มาปฏิบัติหน้าที่นะคะ ดูแลประชาชนกันต่อไปค่ะ
ค่ะ